ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้นะคะ ใครที่เป็นคนโสด คนที่โสดอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณกำลังมองหาใครสักคนนะคะ ที่จะมาดูแลนะคะ ที่จะปักหลักปักฐานนะคะ แล้วก็จะเป็นที่พึ่งพาอาศัยของคุณได้นะคะ ในตอนนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังรอคอยนะคะ รอคอยใครสักคนนะคะ มีระวังอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจนะคะกำลังรอคอยนะคะ ยังมีปัญหาคาราคาซังค้างกันอยู่นะคะ หลายๆคนในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องให้ไม่สบายใจนะคะ เกี่ยวกับระวังปัญหาเกี่ยวกับเอกสารการเงิน หรือมีปัญหาทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันเกี่ยวกับเรื่องเอกสารทางราชการ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้าน แล้วก็เลขท้ายบัตรประชาชนให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีแดง สีเขียวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เก้า แปด หนึ่ง นะคะ แล้วก็ ห้า เจ็ด ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ